เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประเด็นเด็ดเจ็ดสีในวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันบัวบูชาปุณนันท์ค่ะ ประเด็นแรกวันนี้นะคะ วันนี้เกิดเหตุระทึกค่ะ โรงงานพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซ้ำเป็นครั้งที่สอง ทำให้คนงานเนี่ยตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าโรงงานเองเนี่ยเสียหายราบเป็นหน้ากลองทีเดียว ในส่วนของคนงานเจ้าของภรรยาแล้วก็ลูกตอนนี้นะคะ ตัวเลขอัปเดตล่าสุดมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ยี่สิบ คน สูญหาย สาม คน เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันในเจาะเกาะติดกับคุณไพศาลรัตนบันเทิงค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ดังรุนแรงมากเลยอยู่ห่างอันนี้กิโลเนี้ยอกยังกระเทือนเลย
ไม่มีใครเอามาเลยพี่
ตายน่าจะสิบกว่าต้องมี ช่วยยังไงล่ะคันนี้
เป็นวินาทีชาวบ้านในตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีไลฟ์สดขณะเกิดเหตุโรงงานพลุระเบิดกลางทุ่งนาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและที่น่าสลดใจได้ยินเสียงชาวบ้านร้องไห้ระงมเรียกตามหาญาติที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งนี้
ไม่มีใครได้ออกมาเลยพี่ ไม่มีเลยพี่เอ้ย ไม่มีใครออกมาเลยพี่ พี่ไม่มีใครออกมาเลย
ล้มมาแล้ว
บอกว่าไม่มีใครเลือเลยก็ว่าล้างยายนอนอยู่ตรงนี้ล้างใครนะไม่รู้
แล้วแล้ววันนี้พี่ส้มไปอยู่ไหนอ่ะ
พี่ไม่ได้มาด้วย
ไปนาแล้วใช่ไหมวันนี้
แรงระเบิดทำให้โรงงานราบเป็นหน้ากลองมีเพียงเศษซากความเสียหายและชิ้นส่วนร่างกายของคนงานกระจายอยู่เต็มกลางทุ่งนาบางก็ถูกไหม้ดำเป็นตอตะโก ขณะที่ชาวบ้านซึ่งอยู่ห่างจากโรงงานแห่งนี้เล่านาทีระทึกว่าขณะเกิดเหตุระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวบ้านสะเทือนไปทั้งหลังเมื่อตั้งสติได้ก็กลับเข้ามาดูจุดเกิดเหตุก็ไม่พบคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งนี้แล้วกว่า ยี่สิบ คน
ดังรุนแรงมากเลย
อืม
ผมอยู่ห่างอันนี้กิโลเนี้ยบ้านอยู่เกาะเนี้ย
กิโลหนึ่งก็ยังได้ยินเสียงดัง
โอ้อกยังกระเทือนเลย เลยผมรีบมาก่อนใครเลย
ครับ
ไม่มีใครกระดุกกระดิกกันได้สักคนอยู่เนี้ยประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าคน
ครับ
เบื้องต้นก็คือคนงานที่มาทำพลุที่นี่กว่ายี่สิบคน
ครับ
ไม่มีใครได้
ไม่ได้ออกไม่ได้สักคนเดียว
หลังเกิดเหตุผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีตำรวจสภ.เมืองและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บพยานหลักฐานหาสาเหตุการระเบิดครั้งนี้พร้อมเก็บชิ้นส่วนเนื้อไปตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันตัวบุคคลอีกครั้งพร้อมเร่งให้การช่วยเหลือและหามาตรการป้องกันหลังจากนี้ต่อไป
อันนี้ก็จะได้กำชับทางนายทะเบียนท้องที่นะครับในเรื่องการตรวจตามหลักเกณฑ์ความปลอดภัย บางทีเนี่ยหลักเกณฑ์ความปลอดภัยเนี่ยเขาทำทำทำตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าการปฏิบัติในขั้นตอนต่อไปเนี่ย ทำไม่เต็มที่คงจะต้องให้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอและก็ท้องถิ่นไปเนี่ยในการตรวจออกตรวจสอบให้มากยิ่งขึ้น
สำหรับโรงงานแห่งนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคยเกิดเหตุระเบิดมาแล้วทำให้คนงานเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสามคนซึ่งครั้งนั้นมีการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของและพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงงานได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการอีกครั้ง ไพศาลรัตนบันเทิง รายงาน
ซึ่งจนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเข้าควบคุมพื้นที่โรงงานพลุที่ระเบิดอยู่รวมไปถึงลงพื้นที่ไปค้นหาผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะเราได้ส่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปประจำพื้นที่รายงานบรรยากาศสดๆมาจากบริเวณโรงงานพลุระเบิดไปติดตามกันเลยจากคุณกิติชัย บุญลาโสรายงานสดมาจากตำบลศาลาขาวจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญเลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาที่โรงงานเกิดเหตุ โรงงานพลุระเบิดนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเร่งระดมกำลังกันมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ เนื่องจากว่าสภาพการทำงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความแสงสว่างที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานทำให้การเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ล่าช้าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามภาพสดๆนะตอนนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานที่มาช่วยกันเร่งระดมการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนะครับโดยภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพการทำงานที่อย่างทุลักทุเลครับเนื่องจากสภาพที่เกิดเหตุเป็นท้องทุ่งนาและมีโคลนตมอีกทั้งมีความมืดนะครับยังถือเป็นอุปสรรคที่ทำให้การเก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิต เป็นไปได้อย่างล่าช้าอย่างที่บอกไปโดยผ้าดิบสีขาวที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่อยู่บริเวณต้นไม้ซึ่งจะเป็นผ้าดิบที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับมีการผูกไว้เนื่องจากบริเวณต้นไม้ตรงนี้มีเศษชิ้นส่วนร่างกายของผู้เสียชีวิตไปติดค้างอยู่บริเวณด้านบนเนื่องจากว่าร่างของผู้เสียชีวิตนั้นได้รับแรงกระแทกจากแรงระเบิดจากพลุนะครับเจ้าหน้าที่จึงต้องมีการคุมผ้าขาวไว้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเก็บกู้ได้ยากก่อนที่จะนำไปประกอบร่างซึ่งร่างของผู้เสียชีวิตณตอนนี้นะครับหลังจากที่เก็บกู้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะนำไปไว้ที่วัดโรงช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อที่จะให้ญาติพี่น้องมาระบุอัตลักษณ์บุคคลต่อไปนะครับก่อนหน้านี้ครับเราได้พูดคุยกับทางพลตำรวจตรีวัชรินทร์ประสบดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับระบุบอกว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้มีศพของคุณแสงเดือนปานจันทร์เจ้าของโรงงานพร้อมกับลูกชายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะครับสำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้เท่าที่มีการตรวจสอบในที่เกิดเหตุระบุได้แค่ยี่สิบศพเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกสามศพยังอยู่ในสถานะสูญหายซึ่งต้องรอทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวบรวมร่างผู้เสียชีวิตและชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตทั้งหมดก่อนจึงจะสามารถระบุจำนวนผู้เสียชีวิตได้อีกครั้งนะครับสำหรับสาเหตุของการเกิดระเบิดครั้งนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าต้องรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานให้เสร็จสิ้นเสียก่อนโดยในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานชุดใหญ่นะครับจะลงเข้ามาในพื้นที่ที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะนำไปสรุปว่าสาเหตุที่เกิดเหตุในลักษณะนี้เกิดอะไรขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูรับชม บรรยากาศแบบสดๆนะตอนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ ch7HD News ต่อไปช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณนะคะคุณเกียรติชัยทันทีที่มีการรายงานสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะเราจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าจากคดีฆาตกรรมป้าบัวผันค่ะตอนนี้มีการขุดเอาอดีตของห้าแก๊งวัยรุ่นออกมาแฉกันแล้วล่าสุดมีคนออกมาแฉนะคะว่าหนึ่งในห้าแก๊งวัยรุ่นนี้เคยฆ่าคนมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก หก
ลูกชิ้นปลาไต้ก๋งผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีนซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรารวมไว้ที่นี่ ไส้อั่วคุณยายประภัย ไส้อั่วที่มีเนื้อเน้นๆ รสชาติหอมเครื่องแกง ใหม่สดสะอาดกว่าใคร อ่องปู หอมปูนาและมันเค็มนิดๆ กินข้าวเปล่าก็อร่อย หรือกินคู่กับผักก็ได้ ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมและสีสันสวยงามน่ารับประทาน น้ำพริกนรกปลาสลิดทำจากปลาสลิดทอดกรอบทั้งตัวและนำมาบดพร้อมก้าง มีรสเผ็ดจัดจ้านน่ารับประทาน ปลาสลิดทอดบางบ่อ
สนับสนุนโดยอัลลอดิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีนภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลอดิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจากคดีแก๊งวัยรุ่นที่ร่วมกันฆ่าป้าบัวผันนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยมีการขุดเอาคดีเก่าๆในอดีตของผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมาแฉเพิ่มเติมล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีอดีตสมาชิกของแก๊งวัยรุ่นนะคะที่เป็นลูกตำรวจออกมาแฉค่ะว่าหนึ่งในห้าคนนี้เคยฆ่าคนมาก่อนเมื่อปีหกห้าค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็มีเหยื่อมีการออกมาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันจากคุณศิรันพรมูลอุทกค่ะ
นะคะ นายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังนำผู้เสียหายสามคนเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองขวบเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีและสาว แอล จี บี ที คิว พลัส อายุสามสิบหกปีเข้าพบตำรวจสภ.อรัญญประเทศเพื่อให้ข้อมูลและแจ้งความหลังตกเป็นเหยื่อเคยถูกคุกคามทำร้ายร่างกายถือปืนข่มขู่และถูกกระทำอนาจารใช้ปากสำเร็จความใคร่ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นหนึ่งในห้าแก๊งโจที่ร่วมกันฆ่าป้าบัวผัน
อุกอาจมากนะก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่แค่ป้าบัวผันคนเดียวทำกับหลายคน น้องสิบสองไม่พอคลิปที่ทุกคนเห็น เห็นสาว แอล จี บี ที ไหม ที่ผมเอาคลิปออกมาเนี่ย นะนั่นคือคลิปที่พวกมันเนี่ยไปก่อเหตุแล้วก็ถ่ายส่งกันสนุกสนาน
ส่วนปมเหตุที่ลงมือฆ่าป้าบัวผันกันจอมพลังไปพบหลักฐานข้อมูลสนทนาพบว่าเกิดจาก power bank เพียงก้อนเดียวที่แก๊งทรชนเข้าใจว่าป้าบัวผันขโมยไปจึงนัดรวมตัวกันไปก่อเหตุสลดขึ้น
หลายคนรู้ยังว่ามันทำป้าบัวผันเพราะอะไร ทำเพราะ power bank หาย ดูดิ มันทำคนคนหนึ่งเพียงเพราะ power bank หายนะผมรู้ได้ไงผมเห็นแชท ที่มันคุยกันในกลุ่ม นะ ไปทำไปวิ่งไล่ไปหยอกล้อป้าบัวผันแล้ว power bank หล่น คิดว่าป้าบัวผันเอาไป ก็เลยกลับมาทำเขา นี่แค่นี้เลยนะ power bank พ่อแม่สั่งสอนไหม ผมว่าเหตุแค่นี้นะที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องจบชีวิต นะแล้วไม่พอ ผมเห็นแชท ไอ้รุ่นพี่บางคนเนี่ยนะ สปอย น้องเหลือเกิน แม่งรักน้องมาก ใครด่าน้องกูมึงเจอกูกูเองอ่ะกันจอมพลังด่าน้องมึงมึงมีอะไรเหรอข้องใจอะไรออกมาดิ
ด้านสมาชิกแก๊งลูกตำรวจได้ออกมาแฉถึงพฤติการสุดโฉดของแก๊งนี้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งในแก๊งได้ก่อเหตุฟันคนตายมาแล้วแต่ได้รับการประกันตัวออกมาจากนั้นมีการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ผ่านสื่อโซเชียลไม่เกรงกลัวใครเพราะมีสมาชิกมากกว่า สามสิบ คน
ถ้าที่หนูเห็นในเหตุการณ์ก็จะมีแต่งานที่โคกสูงคืนเดียวกับที่ มีคนโดนฟันตายตรงริมสระค่ะ เพราะว่าวันนั้นพวกหนูก็ไปงานแล้วไปทันเหตุการณ์พอดี ตอนนั้นไล่ฟันกันกลางถนน แล้วก็พากันขี่รถตามกันมาถึงอารันก็ไปฟันกัน
นั้นโดนจับไหม
โดนค่ะ แต่ว่าประกันตัว
สำหรับประเด็นร้อนที่มีกระแสข่าวว่าคนใกล้ชิดของลุงเปียกออกมาแฉข้อมูล ว่ามีชายขาด้วนที่อยู่ในห้องสืบสวนสภ.อรัญญประเทศ ได้ทารุณกรรมใช้โซ่ล่าม ถุงดำคลุมหัว บังคับให้ลุงเปียกรับสารภาพว่าฆ่าป้าบัวผันภรรยาของตัวเอง ตำรวจยืนยันไม่มีโซ่ ไม่มีการใช้เครื่องพันธนาการ และไม่มีการใช้ถุงดำครอบหัวแต่อย่างใด
เราเราก็นั่งสอบที่โซฟาอีกนะครับห้องปฏิบัติการเราเปิดแอร์อยู่แล้วนะครับไม่มีไม่มีโซ่นะครับไม่มีการใส่เครื่องพันธนาการนะครับแล้วก็ไม่มี การใช้ถุงดำครอบหัวแต่อย่างใดนะครับซึ่งก่อนผมรายงานตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้วนะครับตรวจสอบผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะครับทุกคนยืนยันว่า ไม่มีการ ทำร้ายร่างกายหรือว่าบังคับขู่เข็นแต่อย่างใด
ถามหน่อยค่ะว่าภายในห้องสืบมีผู้ชายลักษณะขาด้วนอยู่ในห้องนั้นไหมคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฮะมีครับนะครับหลังจากนั้นครับ ครับผม
เป็นชุดที่ปฏิบัติหน้าที่เลยไหมคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ด้านธุรการครับไม่ไม่เกี่ยวกันครับผม
พฤติการสุดเช้าของแก๊งลูกตำรวจหากใครถูกกระทำการหรือตกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามสามารถเข้าแจ้งความเอาผิดเพื่อเป็นการเพิ่มโทษเพราะความผิดที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระสามารถเจริญสุขถ่ายภาพศิลันพรมูนุทกทีมข่าว เจ็ด เอช ดี รายงาน
คุณผู้ชมคะซึ่งล่าสุดนะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วมีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะรวมไปถึงให้ทางพันตำรวจโทพิชิตวัฒโนรองผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสระแก้วไปช่วยราชการที่สปก.จังหวัดแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าอีกเรื่องที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือสถานการณ์ภูเขาไฟปะทุในไอซ์แลนด์ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกต้องคุมเข้มกันเลยเพราะว่ามีความเสี่ยงที่มันจะปะทุอีกรอบหนึ่งติดตามครู่เดียวค่ะ
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก หก
ลูกชิ้นปลาไต้กงผลิตจากเนื้อปลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีนซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรารวมไว้ที่นี่ ไส้อั่วคุณยายประภัย ไส้อั่วที่มีเนื้อเน้นๆ รสชาติหอมเครื่องแกง ใหม่สดสะอาดกว่าใคร อ่องปู หอมปูนาและมันเค็มนิดๆ กินข้าวเปล่าก็อร่อย หรือกินคู่กับผักก็ได้ ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมและสีสันสวยงามน่ารับประทาน
กลับมาช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ภูเขาไฟปะทุในเมืองกรีนดาวิกของไอซ์แลนด์ตอนนี้นะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มจะสงบลงแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ายังคงต้องติดตามคุมเข้มกันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีโอกาสเลยนะคะที่แมกมาที่ยังคงไหลอยู่ใต้ดินนั้นอาจจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ภูเขาไฟเมืองกรินดาวิกซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเรกยาวิกของไอซ์แลนด์ไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้สงบลงแล้วนะคะเมื่อช่วงกลางวันของวันนี้ค่ะตามเวลาท้องถิ่นแต่อย่างไรก็ตามนะคะนักธรณีวิทยาเปิดเผยแล้วก็เตือนค่ะว่าอาจจะเกิดภูเขาไฟปะทุเพิ่มขึ้นอีกในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวภายหลังได้แม้ว่ายังไม่มีการเคลื่อนตัวของรอยแยกในพื้นที่ใกล้กับเมืองกรินดาวิกในช่วงเวลานี้ก็ตามนอกจากนี้นะคะภูเขาไฟลูกดังกล่าวในเมืองกรินดาวิกได้ปะทุอย่างรุนแรงเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งส่งผลให้เกิดรอยแยกอย่างน้อยสองจุดโดยมีลาวาจำนวนมากไหลเข้าไปยังเขตที่อยู่อาศัยทำให้บ้านเรือนอย่างน้อยสามหลังถูกเผาไหม้เสียหายโดยทางการค่ะมีการอพยพประชาชนแล้วประมาณ สี่พัน คนออกจากพื้นที่เสี่ยงเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะซึ่งเหตุภูเขาไฟปะทุในครั้งนี้ที่เมืองกรีนดาวิกนับเป็นครั้งที่สองในพื้นที่คาบสมุทรเรกยาเนสภายในช่วงเวลา สี่ สัปดาห์และเป็นครั้งที่ห้านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทางนี้นะคะเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไอซ์แลนด์เปิดเผยว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในการเฝ้าระวังเนื่องจากยังมีเมกมาที่ยังคงไหลอยู่ใต้ดินและอาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดรอยแยกหรือเหตุภูเขาไฟปะทุอีกครั้งในอนาคตได้ค่ะ ไปดูวงการเทนนิสกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะโนวัคยอโควิชค่ะต้องเล่นถึงสามชั่วโมงก่อนจะสามารถเอาชนะนักเทนนิสเจ้าถิ่นผ่านเข้ารอบสามเทนนิสออสเตรเลียนโอเพ่นไปได้ค่ะ เทนนิสแกรนด์สแลมรายการแรกของปีนะคะออสเตรเลียนโอเพ่นชายเดี่ยวรอบสองค่ะโนวัคยอโควิชมือหนึ่งของโลกแชมป์เก่าและแชมป์สิบสมัยจากเซอร์เบียต้องเล่นถึงสามชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีก่อนเอาชนะอเล็กซี่โพพิรินนักเทนนิสขวัญใจเจ้าถิ่นสามต่อหนึ่งเซตหกต่อสาม สี่ต่อหก เจ็ดต่อหก ไทเบรกเจ็ดต่อสี่และหกต่อสามผ่านเข้ารอบสามไปพบกับโทมัสมาตินเอชเชเวรีมือสามสิบสองของโลกจากอาร์เจนตินา ในส่วนของหญิงเดี่ยวรอบสองค่ะอารีนาซาบาเรนกามือสองของโลกและแชมป์เก่าจากเบลารุสใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีหวดเอาชนะเบรนดาฟรูเวียโทวาจากสาธารณรัฐเช็กสองเซตรวดหกต่อสาม หกต่อสอง ผ่านเข้ารอบสามไปพบกับเลเซียซูเรนโกมือสามสิบสามของโลกจากยูเครนไปได้นะคะ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีสิงห์จูเนียร์คัพครั้งที่ยี่สิบห้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยที่สนามวินนิ่งเซเว่นซ็อกเกอร์คลับรอบชิงชนะเลิศโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จากจังหวัดภูเก็ตเฉือนเอาชนะ Nice Place Academy จากจังหวัดเชียงใหม่ไปได้สองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ไปครองนะคะแล้วก็รับเงินรางวัลไปเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ดเจ็ดสีแล้วนะคะโบบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ